สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมธีรกุลบุญยงจากสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO หรือ MASCI วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราทุกคนทราบกันดีนะครับว่าความผันผวนของสภาพภูมิอากาศนั้นเป็นผลมาจากการปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ดังนั้นเองเราทุกคนจึงควรตระหนักและร่วมกันแก้ไขปัญหา เพื่อให้การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ในคำว่า Carbon Neutrality และ Net Zero นะครับมีความเหมือนและต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ Carbon Neutrality นะครับเป็นสิ่งที่องค์กรนะครับจะต้องพิจารณาในเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเน้นเฉพาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เกิดจากกิจกรรมการดำเนินงานขององค์กรนะครับว่าเราเนี่ยนะครับมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเนี่ยนะครับมากน้อยขนาดไหน และการที่จะไปสู่ Carbon Neutrality นั้นได้เนี่ยนะครับองค์กรจะต้องมีพิจารณานะครับแนวทางที่จะลดหรือดูดซับนะครับแล้วก็หาทางชดเชยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่องค์กรปล่อยออกมาให้ได้นะครับกำหนดนะครับแผนงานวิธีการนะครับที่จะมาลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้น หรือถ้ามันยังคงมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการดำเนินงานขององค์กรเหลืออยู่มาก เราก็สามารถที่จะไปซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อชดเชยกับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมขององค์กรได้นะครับนี่คือภาพของ Carbon Neutrality สำหรับ Net Zero นั้นก็จะเป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับกำหนดเป้าหมายที่จะต้องบรรลุปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า ซึ่ง Net Zero ก็จะมีความเข้มข้นที่เพิ่มมากกว่า Carbon Neutrality นะครับคำว่า Net Zero เนี่ยนะครับจะพิจารณาครอบคลุมก๊าซเรือนกระจก ไม่ใช่เฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแต่จะพิจารณาครอบคลุมก๊าซเรือนกระจก เจ็ด ประเภท ตัวอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน หรือไนตรัสออกไซด์ ซึ่งในการที่จะไปสู่เป้าหมายของ Net Zero นะครับ องค์กรจะต้องมีการพิจารณานะครับว่า เมื่อเราปล่อยแล้วนะครับ เราจะลดอย่างไร จะเหมือนกับ Carbon Neutrality นะครับ แต่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการกำจัดด้วยนะครับ วิธีการกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมขององค์กรเนี่ยนะครับ มันก็จะมีได้หลาย ๆ แนวทางนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับจะมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการที่จะไปดักจับ นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเองก็มีการนำมาใช้แล้ว เราเรียกว่า ซี ซี ยู เอส หรือ Carbon Capture Utilization and Storage นะครับ ซึ่งมันหมายถึง เราก็ต้องมีที่ที่จะไปดักจับเอาคาร์บอนเนี่ยมาเก็บไว้ หรือการนำก๊าซเรือนกระจกไปใช้ประโยชน์ทางอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน นี่จะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะมาช่วยให้องค์กรนะครับ สามารถบรรลุตามเป้าหมาย Net Zero อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือในเรื่องของการไปปลูกป่า การสร้างพื้นที่สีเขียว การสร้างพื้นที่ป่านะครับ เพราะต้นไม้เองก็จะเป็นแหล่งสำคัญที่จะสามารถดูดแล้วก็กักเก็บก๊าซเรือนกระจกส่วนนี้ได้ ถ้าทุกคนสามารถที่จะร่วมมือกันสนับสนุนกันนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายของประเทศไทยได้ในปี สองพันหกสิบห้า เพื่อมุ่งสู่ Net Zero MASCI เรานะครับ เราก็มีการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการทวนสอบก๊าซเรือนกระจกนะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการทวนสอบข้อมูล carbon footprint ขององค์กร หรือเราเรียกว่าเป็น ซี เอฟ โอ นะครับ การทวนสอบเรื่องของตัว ซี เอฟ โอ เนี่ยนะครับ จะสามารถทำให้องค์กรรู้นะครับว่าองค์กรเรามีแหล่งของการที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากไหนบ้าง ซึ่งเมื่อเรารู้แหล่งแล้วนะครับ เรารู้ว่าข้อมูลในการเก็บการปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาจากไหน จะทำให้องค์กรสามารถไปวางแผนที่จะลดการใช้เชื้อเพลิง ลดแหล่งของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาได้นะครับ ซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้องค์กรบรรลุผลตามแนวทางของการที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรได้นะครับ นี่เป็นบริการที่ MASCI เราให้บริการอยู่ บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการสร้างสมดุลเพื่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์